ท่านผู้ชมครับ กุฏิกระท่อมเล็กๆด้านหลังผมเนี่ย วิวตัวนี้จะมองไปเห็นสันเขาดานสาวกอยฝั่งโน้นนะ แล้วก็มุมนี้มองมาเนี่ย เวลากวาดตารอบมันก็จะมีกุฏิอีกอันนี้หลังหนึ่งหลังสองหลังสามหลังแล้วก็มีห้องน้ำ แล้วก็มีทางเดินจงกรม ฝั่งนั้นก็มีฝั่งนี้ก็มีแล้วก็ตัดขึ้นไปนี่ก็จะขึ้นเขาไปที่ถ้ำเกียบ แต่บรรยากาศวันนี้เนี่ยอากาศครึ้มเดี๋ยวลองขึ้นไปดู ว่าบรรยากาศสงบขนาดไหนท่านที่ต้องการปฏิบัติธรรมจริงๆนะ ก็มามาที่นี่นะครับยินดีต้อนรับ นะเดี๋ยวไปดูกระท่อมและทางขึ้น กุฏิหลังนี้นี่เป็นหลังที่สามที่มีการปลูกสร้างแล้วก็ หลังแรกอยู่ข้างบนกุฏิถ้ำน้อยลอยฟ้าและหลังที่สองกุฏิมณีวงศ์และกุฏิหลังนี้เป็นกุฏิที่ ถวายพระอาจารย์ต๋อง ที่ท่านมาอยู่พักที่นี่เป็นส่วนที่พระสงฆ์ท่านปฏิบัติธรรมกันนะครับ เอ่อเล็กๆนะครับเป็นกุฏิเล็กๆตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้ว ด้านหลังก็เป็นห้องน้ำแล้วก็ทางเดินจงกรมนะครับมาดู นี่เป็นทางเดินจงกรมไว้ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนะครับน้ำท่าก็ต่อมาได้ ด้านหลังนี่ไปด้านหลังก้อนหินเนี่ย ด้านหลังก้อนหินมีทางเดินจงกรม ผมก็ไปนอนพักอยู่ที่นั่นอยู่คืนสองคืนอยู่นะครับเป็นกลางคืนก็ลงมากรรมฐานกัน แล้วตัดจากนี่เราจะเดินขึ้นไปที่ถ้ำเกียบซึ่งมีห้องน้ำ ก็มีกุฏิพระสงฆ์ ที่หลวงพ่อตอนนี้หลวงพ่อตาลเฝ้าเอ่อท่านอยู่ ปฏิบัติธรรมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตามมา ทางเดินจงกรมนี่ พระสงฆ์ท่านมาสร้างไว้ใหม่ตอนผมมานอนปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้นะครับ เดินจงกรมไปมีก้อนหินใหญ่ก้อนนี้แหละ ผมคิดว่าจะทำกุฏิข้างบนนะแต่ยังไม่ได้ทำ ทางเดินจงกรมนี่สะดวกมาก เดินมาไกลประมาณสามสิบเก้านะครับ ผมว่าจะเอาพระพุทธรูปมาไว้ตรง บริเวณ เงื้อมผานี่ อยู่สักองค์หนึ่ง ใครอยากจะถวายองค์เล็กๆนะครับไม่เกินศอกก็บอกมานะครับ จะได้ให้พระท่านได้จุดธูปเทียนไหว้พระ ตอนนี้ฝนตกต้องรีบขึ้นไป พักที่กุฏิหลวงพ่อด้านหลังผมเนี่ยสมัยเมื่อสร้าง เมื่อหกปีที่แล้ว พระอาจารย์ก่ำก็พระอาจารย์กมลชัยกมโลก็มาสร้าง กระท่อมหลังนี้ตั้งใจให้เป็นโรงครัวแต่ว่าให้มีที่พักด้วย นานไปก็ปรับไปปรับมาก็จากที่มียกพื้น ผมก็มานอนอยู่นี่หลายคืนนะครับอยู่ในในหนังสือมัคควิถีที่ถ้ำเกี่ยว แล้วก็เดินจงกรมไปมานี่แหละ ตอนหลังมาก็เห็นว่าห้องน้ำไม่พอ ผมก็ถวายจตุปัจจัยท่านก็ซื้อสิ่งของมาแต่ถวายปุ๊บไม่ได้ทำปั๊บนะครับเพราะว่ามันไกล <laughs> ก็เดินขึ้นเขาก็กว่าจะเป็นห้องน้ำห้องท่าได้ จากนั้นมาก็ปรับสภาพนี้ให้มันโล่งๆหน่อย แล้วก็คล้ายๆจะเป็นโรงครัวไกลๆก็มีที่พักโล่งๆนะครับด้านซ้ายมือก็มีถังน้ำ สองถังแต่ก่อนผมก็อาบตรงนี้แหละครับ อ๋อตอนหลังมา
ตรงนี้แหละ
ก็มีพระภิกษุมาอยู่มากขึ้นจรไปจรมาตอนนี้หลวงพ่อตาลท่านก็มาอยู่พระอาจารย์ก่ำก็เลยทำกุฏิขึ้นมาเจตนาก็คือ ถ้าหากว่าใครต้องการปฏิบัติธรรมแบบเงียบๆหน่อยไม่ ไม่ให้ชาวบ้านมารบกวนก็จะให้ขึ้นมาอยู่ที่นี่อันนี้ก็ถูกจริตเลยเพราะว่าครูบาอาจารย์พระสงฆ์ท่านจรมาอยู่ ก็มาพักที่นี่ เพราะแล้วก็ห้องน้ำห้องท่าอะไรมันก็สะดวกไปหมดแล้วไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่โอ้ลำบากมากทำน้ำต่อน้ำมาจากนู้นครับทาง ถ้ำสูงเนี่ยเดินตัดขึ้นไปถ้ำสูงแล้วก็ต่อสายยางมาพอหน้าแล้งมาเอากระรอกกระแตก็มากัดกินน้ำ <laughs> ก็ต้องไปซ่อมตัดต่อเออผมมีภาพเก่าๆอยู่เดี๋ยวจะเดี๋ยวถ้าอินเสิร์ตลงไปได้เดี๋ยวจะจะทำให้ดูนะครับแต่แถวนี้นะผมตั้งชื่อว่าดงผักหวานนะมันจะมีต้นผักหวานอยู่ข้างล่าง มีต้นผักหวานหลายต้นแปลว่าถ้าหน้าผักหวานขึ้นมาแล้วก็เด็ดแถวนี้สี่ห้าต้นเนี่ยได้กินนะหม้อแกงหนึ่งนะนี่คือความสงบร่มเย็นของธรรมชาติ ธรรมะธรรมชาติ วัฒนธรรมอารยธรรม สามสี่คำนี้ถ้ามาผสมรวมกันนะก็กลายเป็นสังคมแต่อันแรกต้องธรรมชาติก่อน แล้วพอธรรมชาตินั้นก็แฝงอยู่กับธรรมะ ธรรมะธรรมชาติอยู่ด้วยกันแล้วใครมาอยู่ปฏิบัติธรรมกรรมฐานเนี่ยเป็นการมาหาตัวเอง ไม่ได้หาไม่ให้ส่งจิตออกไปข้างนอก เพื่อที่จะหาลาภยศสรรเสริญสุข ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นใครที่ยังไม่มีเปรียบเทียบนะเหมือนกับกินส้มตำใครว่าร้านส้มตำร้านนั้นอร่อยก็อยากไปอยากกินอยากเห็นอยากได้ ลาภยศสรรเสริญสุขเหมือนกันใครยังไม่มีก็อยากได้ แต่พอไปได้แล้วเห็นแล้วได้มาแล้ว ก็พอปั่นนั้น สู้กลับมาอยู่ตัวเองอยู่กับธรรมชาติอยู่กับความรู้สึกอยู่กับอารมณ์จิตใจแล้วก็ละปล่อยวางสิ่งที่ มันคั่งค้างในใจนี้ออกไป ธรรมะของพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดลงที่คำเดียวนะ ปล่อยวาง ถ้ายังมีศีลก็ถือศีลก็ยังหนักศีล ถ้าถือธรรมมีธรรมก็หนักธรรม แต่ถ้าปล่อยวางทั้งศีลทั้งธรรม นะธรรมก็ทำดีทำไม่ดีศีลก็มีทั้งศีลดีศีลไม่ดีแต่แล้วเราปล่อยวางอันนั้นซะให้เหลือแต่สภาวะจิต ซึ่งต่างคนก็ต่างแสวงหาไขว่คว้าญาติโยมฆราวาสภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาต่างก็ต้องการความสุขสงบอันเป็นปรมัตถ์ทั้งนั้นแหละ ท่านมาที่ถ้ำเกี่ยว ท่านจะเห็นกับธรรมชาติเห็นสิ่งที่ผมพูดไว้ซึ่งครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนได้พาปฏิบัติอยู่แล้วนะครับเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับเดี๋ยวหลบฝน ชมครับเราออกจากกุฏิของหลวงพ่อตาล ทางขึ้นไปเนี่ยตรงนี้แหละคือเพิงผาที่เรียกว่าถ้ำเกี่ยว เพิง คนอีสานมักจะเรียกเป็นถ้ำแต่ถ้ำจริงๆต้องเข้าไปในรูนะมุดเข้าไปแต่นี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่พอสมควรแล้วแหละในการปฏิบัติธรรมกรรมฐานเดี๋ยวนี้ฝนตกต้องหลบฝนสักหน่อยไปหลบฝนเป็นอยู่ที่ถ้ำเกี่ยวพอดี ธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิเทวาลักเทพงวันทามิภูฤาษีพญานาคพญาครุฑพญายักษ์รุกขเทวาภุมมะเทวาคนบังบดคนลับแลเจ้าที่เจ้าฐาน
บางมดคนลับแลทุกท่านทุกพระองค์
ทุกท่าน
จงได้รับการสักการะกราบไหว้บูชาจากผู้ข้าเด้อ สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธโยมาสุโลโตโนโนสุสุโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธโยโตสัพพะโต